สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เราจะมาดูดวงรายเดือนนะคะ เดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้แม่หมอภารกิจเยอะนะคะ จะเปิดเป็นรายเดือนเนาะ ไม่ได้เปิดรายสัปดาห์มาสองสัปดาห์แล้วนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ ดวงเดือนธันวาคมนะคะ โค้งสุดท้ายเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ก็ขอให้ไพ่พรหมญาณอวยพรอวยชัยนำทางคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรเดือนธันวานะคะ ไพ่ใบแรกราหูนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เทพเทพจันทร์ ไพ่ใบที่สามนะคะ กุมารทอง โอ้โห ช่วงนี้นี่อาจจะแบบมีอุปสรรคปัญหาวุ่นวายใจสักหน่อยในเรื่องงานนะคะ ไพ่ราหูขึ้นมาเลยนะคะเราต่อด้วยเทพจันทร์นะคะ เป็นความวิตกกังวล ย้ำคิดย้ำทำสับสนไม่แน่ใจจะเอาอย่างไรดีกับเรื่องงานนะคะ มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้แบบ ให้คุณคิดสักหน่อยในเดือนนี้นะคะ อืม มีอารมณ์ที่แบบ เหนื่อยล้าขี้เกียจน้อยอกน้อยใจ กังวลใจ วุ่นวายใจสับสน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ร้อน อารมณ์หงุดหงิดง่ายในเดือนนี้ระมัดระวังนะคะ สำหรับในหน้าที่การงานเนาะอืม แต่โดดเด่นกับการค้าขาย โดดเด่นกับงานออนไลน์ ความสวยความงาม อะไรที่กลางคืนหรือใส่เทา อันนี้จะโดดเด่นจะมีชื่อเสียงนะคะ แต่คุณก็ยังอยู่ในภาวะของความไม่แน่ใจ การคุ้นคิดวิตกกังวลนะคะ อันนี้ให้ระวังเนาะ อืม ทำอะไรก็ คิดถึงตัวเอง คิดถึงสิ่งที่ชอบแล้วกันนะคะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ รอปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยตัดสินใจนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็ประคับประคองไปก่อนก็ได้นะคะ ส่วนคนที่รองานอยู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์อะไรที่แบบเอออาจจะต้องรอสักหน่อยสับสนไม่แน่ใจ มีงานเข้ามา เอ๊ะ จะเอาดีไหม ไปซ้ายไปขวา บางงานนี่อาจจะแบบดูแล้วได้เงินน้อยไม่ถูกใจ ก็เลยต้องมีการแบบเลือกสรรหรือคิดสักหน่อยนะคะ อืม ก็ค่อยๆคิด ค่อยๆค่อยค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปนะคะ ส่วนใครบางคนใน ในช่วงนี้นะคะ ที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะ ทำไมได้เงินน้อยจังโบนัสอะไรช่วงนี้นะคะ หรือแบบโหยเราก็ทำงานเหนื่อยมานานนะ ทำไมไม่ได้ดั่งใจเราในสิ้นปีนะคะ มันมีเกณฑ์ประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังอารมณ์เนาะ อืม ปรับปรุง เอ่อ แก้ไข ในหลายๆสิ่งสักหน่อยเนาะ น่าจะเป็นเดือนแห่งการได้รับการ แก้ไขก็เป็นไปได้ อาจจะคอยหมั่นแก้ไขงานที่ทำมาหรือว่าวางแผน เสร้างผลงานอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ในเดือนสุดท้ายเนาะทันไหมอ่ะเออสร้างผลงานทันไหมเดือนสุดท้ายแล้ว <laughs> เพื่อให้ได้โบนัสก็ยากอยู่นะคะมีอุปสรรคเข้ามาเนาะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้สู้ๆนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะดูท่าแล้วน่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาวุ่นวายให้ครุ่นคิดวิตกกังวลเนาะ ก็ขอให้ประคับประคองไปนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดือนหน้าปีหน้าฟ้าใหม่น่าจะมีอะไรดีๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูการเงินนะคะโอ้การงานนี่เครียดๆนะคะทีนี้เรามาดูการเงินขอให้การเงินไปในทิศทางที่ดีในเดือนธันวาคมนี้นะคะ การเงินนะคะ ไพ่ใบแรกเทพอังคารนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะเทพพระอาทิตย์และไพ่ใบที่สามนะคะว้าวพระแม่โพธิ์ศพนะคะไพ่พระแม่โพธิ์ศพมาเลยรวยที่สุดในสำรับพรหมยานแล้วนะคะไพ่เงินขึ้นนะเออในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะถึงแม้การงานจะมีอุปสรรคหรือว่ามีความวุ่นวายใจนะแต่การเงินนะคะคุณจะมีช่องทางทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะแต่การเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากความรู้ความสามารถเหงื่อไม่ตกเงินไม่มามาจากหน้าที่การงานนะคะเออบางคนนี่ได้โบนัสก้อนโตนะคะแต่ใครบางคนก็อาจจะเป็นโบนัสก้อนเล็กก็ได้นะแล้วแต่คนนะมันขึ้นอยู่กับ ความสามารถของแต่ละคนเนาะเพราะว่ามันมีไพ่ทั้งความเหนื่อยและไพ่รวยนะอาจจะไม่ทุกคนที่ที่ได้ก้อนโตก็เป็นไปได้นะเพราะไพ่ย้อนแย้งนิดนึงเนาะแต่ก็ได้แน่นอนนะเงินเข้ามาแน่นอนด้วยความรู้ความสามารถของคุณเลยนะคะเออบันในใครบางคนมีเกณฑ์เอ่อได้เดินทางบางคนมีเกณฑ์ได้รถใหม่นะคะอืม หรือแม้แต่เกี่ยวกับเอ่อเงินก้อนใหญ่หรือว่าการ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะอย่างที่บอกเลยว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้รถหรือว่าได้ทรัพย์สินบ้านที่ดินก็เป็นไปได้ด้วยมรดกตกทอดยังได้เลยนะคะเพราะว่า พระแม่โพธิ์ศพนะคะเกี่ยวกับมรดกด้วยอืม นะ แล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมาจากความรู้ความสามารถของคุณคุณจะมีทรัพย์สินมาด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะส่วนใหญ่นะคะน้อยมากเหมือนกันที่จะมีเกณฑ์ที่จะได้มรดกนะคะอืม ช่วงนี้ก็อยู่ในความเครียดวิตกกังวลอยู่นะในใครหลายๆคนนะคะเงินอาจจะได้มาแบบแปลกๆด้วยบวกเพิ่มเข้ามานะคะพวกเงินสายเทาเงินออนไลน์เงินที่โดนโกงไปมีเกณฑ์จะได้มาเนาะเออหรือว่าใครที่รอเงินใดอยู่ที่แบบ โดนยืมไปหรือว่าโดนโกงไปเนี่ยมีเกณฑ์จะได้กลับคืนมานะคะก็ขอให้ได้คืนมานะคะ อืมอ่ะประมาณนี้เกี่ยวกับการเงินนะคะแต่อย่างไรแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะเดือนนี้นี่มีการได้กินอยู่ที่ดีนะคะอาจจะแบบเออสิ้นปีเนาะงานลงงานเลี้ยงก็จะได้กินของดีกินดีอยู่ดีนะคะอาสาธุนะคะรับพรไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ขอให้มีโชคลาภในทุกด้านนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ความรักในเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร ความรักนะคะ ไพ่ใบแรกว้าว เทพธิดาพระจันทร์ ไพ่ใบที่สองพระกฤษณะ และไพ่ใบที่สาม เมขลากรมสูรนะคะ ไพ่ใบแรกมานี่ก็เตรียมสละโสดกันเลยทีเดียวนะคะ ในใครหลายๆคน คนที่เกิดวันจันทร์เดือนธันวาคมนี้มีเกณฑ์สละโสดนะคะ คนโสดจะมีคู่เข้ามานะคะ อู้ ได้เฉลิมฉลองเลยทีเดียวนะคะ สละโสดแน่นอนนะคะ เป็นคู่ที่แบบโอ้ชอบกัน เออ เจอจากการเดินทางหรือเจอจากออนไลน์เป็นไปได้นะคะ เอ่อ คนที่เข้ามามีเกณฑ์เดือนเกิดเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนะคะ หรือคนที่เกิดปีเถาะนะคะ ก็มีเกณฑ์สละโสดเนาะ สาธุนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ใครยังไม่แต่งงานมีเกณฑ์จะโดนขอแต่งงานในสิ้นปีนี้นะคะ ก็สาธุนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ การกระทบกระทั่งหรือว่าพูดคุยกันแล้วมีถกเถียงขัดใจกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คำพูดมีความหมายพูดดี ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะเป็นความสุขเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข พูดไม่ดีก็ถกเถียงมีเรื่องให้จุกจิกวุ่นวายใจได้ เพราะฉะนั้นระวังคำพูด นอกนั้นดีหมดเลยกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีใหม่ เอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ